อาหารเช้าจ้าเพื่อนๆ เห็นไหม ของคุณตุ้ย ของเขาซาลาเปาเขาอร่อยอยู่แล้ว ของหัวหน้าสมาคม นี่กาแฟเรา นี่กาแฟสามี กาแฟสามีเดี๋ยวเอาไปให้สามีก่อนนะ อืม เดี๋ยวให้ดูอะไร ถามว่าอะไร จะถามว่าอะไร บ้านรกมากเลย บ้านรกมากเลย เขาถามว่าอะไร เขาแกะแล้ว อืม เขาเคยกินอยู่ นี่กิจกรรมของเราวันนี้เราจะต้องทำ ที่เราจะต้องทำ เห็นไหมคะ นี่ ซื้อของป้านอมมาเมื่อวานงานไทย อีเลิศ อีเลิศแพงหน่อย อีเลิศนี่ ร้อยสี่สิบมั้ง อันนี้เจ็ดสิบมั้ง ก็เลยตังเราหมด เขาก็เลยขายให้สองต้นนี่ สองร้อย ขอบคุณมาก เขาเป็นวันบุญ เขาไม่ได้ทำบุญกับเราหรอก แต่เขาบอกว่า อืม พี่เป็นลูกค้าหนู หนูจำพี่ได้ พี่ดารุณี หนูดู พี่กับแฟนพี่น่ารักดี นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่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  นี่ แตกดีจังเลยอ่ะ แตกเต็มเลย เดี๋ยวเราจะทำกระถางซะหน่อยวันนี้ วันนี้ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ เพราะพรุ่งนี้ทำงานจ้า นี่ เอาไปอยู่เมืองไทยเราจะปลูกอันเนี้ย เยอะๆ แล้วตัดขายวันละหลายร้อยบาท อืม ขายไม่ได้เราก็จะกินเองเราชอบ ยังไม่มีที่อยากพูดไปงั้นแหละ พูดลมๆแรงๆ พูดอะไรก็ได้ที่มีความสุขอะจ้ะ อืม นี่ อืม ทำอาหารเช้าสามีแล้วเมื่อคืนนี้ พี่ติ๋มมาส่ง ให้แกส่งแค่แค่วันแฮม เออไม่ใช่ ยา แอนแฮมแล้วก็นั่งรถเมล์มาเอง โอ้โห จะหลับให้ได้แล้วพี่ติ๋มเอ้ย ขอบคุณมากจ้ะ อืม มาแล้ว สามีก็ยังไม่กลับ นอนไม่หลับ ห่วง ห่วงสามีก็โทรหาแกหลายรอบ แกดื่มไง วันเกิดห้าสิบ คนทำงานด้วยกัน แกดื่ม ก็ห่วงแก กลัวแกจะนี่ นั่งแท็กซี่มา ตีหนึ่งกว่าแกถึงบ้านถึงได้นอน เพราะว่าห่วง อืม ขนาดไปด้วยกันเรายังต้องระวังทุกอย่างเลยแล้วแกคนเดียวไงต้องห่วง อืมน่ะ มาหาช้อนแล้วนะ ได้กินซาลาเปาแล้วนะ เดี๋ยวโอเคพอได้เอ็ดลิง ฮะ
Vad
เดี๋ยวโอเคหมด
Ja,
อืม
det var
อย่ากินสะดะกินไอ้นี่ ซาลาเปาจ้ะ อืม โอ้ยลก อืม สัมภลกลองนั้นแหละ มา เพิ่งตื่นจ้ะ อืม เพิ่งตื่น สภาพศพ มาเด้อ ขากล้องเรามันใหญ่ไอ้กล้องมันใหญ่แล้วก็ เออ ซาลาเปาคุณตุ้ย นุ่ม กินแล้ว อืม หมู เราไม่กินไส้ถั่ว ไส้ถั่วแดง คุณนี่นี่หัวเลย เมามาก ร้อน จะดูเลยหน้าคนอ่ะ หน้าเพิ่งตื่นเป็นอย่างเงี้ย มาปลูก อืม เขาซื้อกะเพรากันกะเพรามันอยู่ได้ไม่นานอันนี้อยู่ได้ตลอดอ่ะ อืม กะเพราเดี๋ยวก็หมดอายุไขแล้วจ้ะ แล้วปลูกจะอมกัน ปลูกจะอมปลูกอีเลิศ อีเลิศภาษาอีสานก็เรียกอีเลิศแต่บ้านเราเรียกชะพูจ้ะ บ้านเราเรียกชะพู ไส้เน็ตๆเลย สี่ลูกห้าสิบโคนเอง ซื้อมาสองกล่อง อืม พูดง่ายกินสองลูกในวันนี้ไม่ต้องกินอะไรเลยอ่ะ อร่อย กินผู้ชายกิน ปกติแกจะถามนั่นถามนี่ ตอนนี้กินแกรู้แกเคยกิน ของเจ้านี้ อืม ทอดปลาไว้อืม เดี๋ยวจะกินปลาเห็นไหมอืม น้ำมันจะดำเพราะว่า ไอ้นี่ ปลา ซาบะเขาหนังเขาจะเยอะเราก็เลยทอดไฟแรงไง ไม่ไหม้หรอก อืม โอเคนะเพื่อนๆ กิจกรรมวันนี้ อืม เก็บกวาดบ้านหน่อย แล้วก็นี่อืม ปลูกต้นไม้ ชะอม ชะโพ สวยมากนางสวยมากนางชูช่อ อืม ดูสิ ว้าว นี่กำลังแตกเห็นไหม สวยมาก อืม อืม เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ เราจะต้องไปหากระถางกระถางเรามี อืม อืม หน้าหนาวก็ไว้ในบ้าน แต่ก็หาอะไรรองนิดหน่อยเพราะว่าร้อนจัด อืม เขาบอกมาอย่างนี้แม่ค้าบอกมาอย่างนี้จ้ะโอเคนะ ยังไงก็มาปลูก ผักไทยด้วยกัน โอเคบ๊ายบาย